สาธุ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ปากกับใจ ที่หลายคนลืมว่ามันเชื่อมกัน เห็นตัวเองในกระจกไหม เวลาเรายิ้ม ภาพในกระจกก็ยิ้มตอบ แต่ถ้าเราบูดบึ้ง มันก็บึ้งกลับมาเหมือนกัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสังคีติสูตรว่า วาจาที่ดีคือเครื่องประดับที่งามที่สุด 3 ระดับของการพูดดี 1. พูดจริง ไม่เติมไข่ ไม่ลดนม 2. พูดดี มีเมตตาเหมือนแม่ตักเตือนลูก 3. พูดมีประโยชน์ อย่างน้อยต้องไม่ทำร้ายใคร หลวงพ่อสังเกตว่า คนสมัยนี้เป็นนักพูด แต่ไม่ใช่นักฟัง พูดเพราะอยากชนะ พูดเพราะอยากเด่น พูดเพราะไม่คิดก่อนพูด วิธีฝึกง่ายๆ คือ ก่อนพูด หายใจเข้าลึกๆ 3 ครั้ง ถามตัวเองว่า คำนี้จำเป็นไหม จะทำร้ายใครไหม ฝึกวันละหนึ่งเรื่อง ชมคนในบ้านหนึ่งคน ปากเป็นนาย ใจเป็นบ่าว แต่ถ้าปากดี ใจก็จะดีตาม ฝึกไปเรื่อยๆ จะพบว่า การพูดดีคือการให้ธรรมะที่ง่ายที่สุด สาธุ